นั่ง
เนี่ย กันมกหน่อไม้ซื่อๆก็บ่เอาอีกแล้ว
บ่เอา
ต้องเอาใส่สาม
เอาไปอ่อยน้ำบ่
มัน
อันน้ำมันเป็นน้ำพญานาค
การนะบ่ เอาข้างซะหน่อยพ่อจับจับจับ
มันสุกก่อน
มันซ้อนสองสั้นก็เลยว่าเอาคือบ่สุกจักเทียมันมีสองสั้นมันเลยบ่สุก ก็เลยงงว่ามันคือบ่สุกว่าไฟบ่ฮ้อนไฟแล้วก็เป็นอย่างนี้ มีสองชั้น กินผักนะแม่ลูกนี่สั้นนี่มันสุกแล้วนี่เห็นบ่ ข้างล่างนี่มันสุกแล้ว
ผักอันนั้นอยู่ไหน เริ่มเข้ามาแล้ว เรามาอยู่บนหลังคา เราอยู่บนหลังคา ตำรวจมาตีเราสิ
นั่นไงตำรวจอยู่ตรงนั้น
เอามาแล้ว เราใช่ไหม เราไปล่าตำรวจ รอตำรวจ
72 คน
ไปเอา
โอเคค่ะ
ไปเอา
ตอนนี้มีคนเบิงปูอยู่72คน มีคนเบิงปูอยู่72คน
ไอ้สดใต้สิ
แม่น
ไปเอาเฮลิคอปเตอร์
กินมาจานนึง
ตอนนี้151คน
รวดน้ำเหมือนกัน
ปะพ้องเราบ่อยใส่เราก็เลยใส่ปู เขาจะถามว่าผู้ใดจกจกจน151คน
ก็ต้องซุป
แม่น้ำมัน
ว่ามันจำรถนี่ เดี๋ยวมันกิโลมันจำรถ
ปะพ้อง
ยังไจานมาแล้วเนี่ย
แม่
บอกว่า มันเด็กหน่อยอย่าเบิ่งดูหลาย
ก็ขับตามหาตำรวจไป ตำรวจแล้ว กินแล้วว่า นั่นแหละ ก็ขับไป
กินก็กินเศร้ากินก็เศร้า
ขับไปจับตำรวจ ทำไม ไปจัดการตำรวจ เราล่อตำรวจนั้นว่าเราอยู่บนฟ้า เราไปดูเรา
กินหมูกระทะจัน กินหมูกระทะจัน
ไม่สุกเลย
สาวลงต้มที่ล่ะ เจ้าของคือบ่เบิ่งเอา
กัดแล้วมันก็ไม่หวาน
กัดแล้ว
ปล่อยตรงนี้เหรอ
ใส่ต้มไว้
แต่ว่าตัวหนึ่งที่อยากให้เคลียร์นะให้ออก
นะ
กินแล้ว
นี่เดี๋ยววุ้นเส้น
394เลขสามตัว
เนี่ย
แล้วอันไหนอ่ะ
วุ้นเส้นแต่มันเป็นน้ำ
ฮะ
ไหน
หมดแล้ว
เออ 394
หนูไม่กินแล้วเลย ไม่ได้ขับไปนะ
เพราะว่า เฮ็ดบุญแล้วแล้วน่าจะบอกอายุ
ตำรวจรอ
กูเด้ออยู่
เพื่อขับไปวางตรงนั้นเหรอ
พ่อเอาไม้ตักให้ นี่
ก็ได้
เต็มหม้อเลย
กัน
ลองไปล่อตำรวจ
ผักบักหลายนี่ผักกินบ่เปียบ่หรอ
ขับไปหาทำไม แล้วก็ไปล่อเขาแล้วก็ส่งตำรวจ
อันอิ่มแล้วไอ้การเอาบ่ไม่ใช่บ่เอา
บัว
เอาไหม
บ่
บ่ต้าอิ่มแล้วนี่เราต้มเปื่อยๆนี่เห็น
ลง
คนให้ถุงมาห่อเอา
ลง
เห็นบ่บุ้งบางหันกินบักหลายน้ำจิ้มเพิ่นก็ให้เทเอาเมื่อบ้าน
เตอร์มาทำไม มัน
เทแต่น้ำจิ้ม
มีแต่ถนนแล้ว
น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บน้ำจิ้มเพิ่นขวดน้อยๆนึงเด้35 บาท ไปส่งร้อยเอ็ดที่ละ400-500 ขวด
ตำรวจเจอแล้ว
แม่น ขวดน้อยๆต๊อกป๊อกนึงแหม ร้านหมูกระทะสั่ง
ขวดน่ารักน่ารักสิป๊อกๆ
แม่นจ้ะขวดละ35 บาท ไปส่งอัน
อะไรไปส่งเกษตร
ร้อยเอ็ดปทุมรัฐ ทางเกษตรที่ละ 500 ขวด
ทุ่มรัฐเกษตรบ่
ร้านหมูกระทะสั่ง
ถ้าตำรวจมาเจออะไรเรา คนอะไร เราก็ลากตำรวจ เราตำรวจเลย เอานี้ขึ้นไปกับ
เอาน้ำใส่เยอะหน่อยนะ
ตำรวจ แล้วตำรวจ
104 ล้านดวงตาขอบคุณค่ะมากินหมูกระทะ หมูกระทะบรบือ อันนี้ปูด็อกเตอร์ <laughs> โฆษณาพร้อม
ตำรวจมาอีกแล้วที่มาจัดการ
144 ดวงตา
ตายแล้วเราขึ้น